สวัสดีค่ะ ใครมองหารถเจ็ดที่นั่งเครื่องดีเซลต้องนี่เลยค่ะ Toyota Innova Crysta นะคะ สองจุดแปด วี นะคะ ปี สองพันสิบหก สีขาวสวยๆ โฉมหน้ากระจังหน้าโครเมียมตัดดำแบบนี้สวยๆเลยค่ะ ตัวนี้นะคะเป็นสีขาวรอบคันสะอาดสะอ้านนะคะ รถของเรานะคะ รับประกันโครงสร้างไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะคะ เจ็ดที่นั่งสามารถขนของสัมภาระหรือว่าแบกลูกแบกหลานไปต่างจังหวัดได้ มาดูด้านท้ายกันหน่อยค่ะ ด้านท้ายนะคะ ลูกค้าท่านใดที่อยากเก็บสัมภาระนะคะ ก็พับเบาะอีกข้างขึ้นได้ค่ะ จะได้ที่เก็บสัมภาระกว้างๆเลย หรือมาดูด้านหลังกันค่ะ ตัวนี้นะคะ ด้านหลังก็จะเป็นเบาะหนังนะคะ ก็นั่งได้เจ็ดที่นั่งข้างหลังนะคะ ถ้ามีเด็กเล็กนะคะ ก็นั่งได้สามคนเต็มๆนะคะ เบาะหนังสะอาดตึงๆเนาะ ด้านหน้าคนขับนะคะ ตัวนี้เป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะสามก้านนะคะ มีมัลติฟังก์ชันสามารถรับสายวางสายแล้วก็มีปุ่มปรับโหมดนะคะ ตัวนี้เป็นระบบเกียร์ออโต้เป็นจอทัชสกรีนนะคะ ฟังได้วิทยุ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ค่ะ ด้านหน้าภายในสวยๆแบบนี้เลยค่ะ มีเบาะปรับไฟฟ้าให้ด้วยนะคะ ลูกค้าท่านใดนะคะที่สนใจ Toyota Innova Crysta คันนี้นะคะ ราคาสุดพิเศษเร้าใจไปเลยค่ะ อยู่ที่ ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ ใครสนใจนะคะ ติดต่อได้ที่อีฟนะคะ ศูนย์ เก้า เก้า ศูนย์ สาม ศูนย์ หก หนึ่ง หนึ่ง สี่ ค่ะ